สวัสดีทุกคนนะครับผมต้อนรับเข้าสู่เกม สิบสอง หางนะครับ วันนี้อยู่ผม KRITXZEED ครับ วันนี้เข้าสู่สิ่งที่ควรรู้ในเกม สิบสอง หางสำหรับผู้เล่นใหม่ นะครับ อี พี ที่สาม วันนี้จะไม่ยาวมากนะครับ น่าจะเหลืออีกไม่กี่อย่างที่ควรรู้เนาะ นะครับ อย่างแรกวันนี้ที่จะมาสอนก็คือเรื่องการอัพยศในกิลด์นะที่เห็นว่าเป็นดาวอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีหนึ่งดาว สองดาวอะไรอย่างนี้ แล้วก็สามดาวที่เป็นหัวกิลด์เนาะ นะครับ โดยเราจะอยู่กับหัวกิลด์ไซยานายนะครับวันนี้ นะครับ ก็ มันพิมพ์อะไรนะ โปรโมทอะ <laughs> นี่ครับ พิมพ์ slash promote แล้วก็ตามด้วยชื่อ นะครับ ก็จะสามารถอัพเป็นหนึ่งดาวได้ อัพยัง อันนี้คือการ เลื่อนยศนะ โอเคทุกคน พอเขาพิมพ์หนึ่งครั้งก็คือได้หนึ่งดาวใช่ไหมครับ ให้เราทำการ ออกแมปแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับ นี่เห็นไหมหนึ่งดาวขึ้นแล้วเมื่อกี้ นะครับผมแป๊บนึงนะ นี่ไง เราก็จะได้แล้ว หนึ่งดาวนะครับ ต่อไป ต่อไปสองดาว สองดาวก็คือโปรโมทอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็คือ slash promote ตามด้วยชื่อ นะครับ slash promote ตามด้วยชื่ออีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นการเพิ่มเป็นสองดาว ก็เดี๋ยวลองออกแล้วเข้าใหม่อีกทีหนึ่งนะทุกคน ปึ๊บ นี่เป็นสองดาวแล้ว ว้าว แล้วถ้าเกิดว่าต่อไปคือ ลดดาว ให้คำให้พิมพ์คำว่า slash demote นะครับ demote d นะ demote แล้วก็ตามด้วยชื่อ ถ้าจะอัพดาวพิมพ์ promote ถ้าจะลดดาวพิมพ์ demote นะครับ
สวัสดีครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ลดละหนึ่งใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองออกแล้วเข้าใหม่ดูนะฮะ
พยายามเข้าล่ะ
โอเค เราก็จะเหลือหนึ่งดาวเหมือนทุกคน นี่เราจะเหลือหนึ่งดาวเหมือนเดิมนะครับ <laughs> นั่งลงให้เลยนะฮะ ก็ถ้าหนึ่งดาวจะเป็น Officer เนาะนะครับ สองดาวเป็น Sub Lead สามดาวคือ Leader นะครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
เราสามารถ remove from guild ได้นะครับ อันนี้คือการเอาคนออกนะครับผม แต่จริงๆ ถ้าเรากดที่ชื่อผมไม่แน่ใจว่า remove ได้ป่ะกลัวกลัวมันติด ก็สามารถ remove ได้นะ invite ก็สามารถ invite คนได้ด้วย ไอ ดี นะครับ remove ก็ใส่ชื่อเนาะ เออ นะครับผม ก็ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับการให้ยศให้
อากาศวันเนี้ยช่างเหมาะกับการฝึกวิชาจริงๆ
ให้ดาวเนาะนะครับ
อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย
ก็อย่าลืมอีกทีนึง เพิ่มดาวคือโปรโมทหนึ่งดาวใช่ไหมสองดาวโปรโมทซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ slash promote ตามด้วยชื่อ ถ้าจะถ้าจะลดดาวก็คือ slash demote ตามด้วยชื่อนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องกิลนะครับ
พยายามเข้าล่ะ
ต่อไปคืออ่าพูดถึงการสร้างสร้างของไอกระต่ายกับตุ่นนะครับผมอ่า
น้องต่ายมาแล้วค่ะ
บางคนถามว่า เอ็น พี ซี อยู่ไหนก็เนี่ยครับ เข้ากิลมาก็จะอยู่ซ้ายมือเนี่ย หรือที่ผมเคยบอกไปอยู่แคมป์น้ำแข็งก็มีนะครับ กระต่ายคือต้องอัพ skill ก่อนนะครับผมเป็น skill ห้องแลบนะครับ Alchemist Lab นะครับ
ขอพักสักแป๊บนะ
ก็คือกดปุ๊บ มันก็จะเปิดแลบได้นะครับผม นี่ก็สามารถทำยาได้นะครับ ยากระต่ายดีมากๆด้วยนะครับ
จะขายเท่าไหร่ดีนะ
ส่วนถ้าตุนตุนก็คือต้องอัพ skill เขาเรียกว่าอะไรนะ Gadgeteer นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ถ้าเป็นตุ่นนะครับ ต้องมาอัพ skill หน้าแรกก็คือเนี่ยครับ Gadgeteer นะครับ มี สี่ ขั้นเนาะก็มาเวิร์กช็อปที่นี่นะครับผมสำหรับตุ่นนะนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้อัพก็เลยจะไม่ให้ไม่ได้ให้ดูนะ แต่ถ้าใครดูในไลฟ์เนี่ย ผมทำให้ดูแล้วมันจะมีพวกของของเล่นเช่นแบบธนูจุ๊บ ไม้ช็อตยุงอะไรพวกนี้ครับ สามารถอันนี้ได้เนาะมาดูได้นะครับผม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องกระต่ายนิดนึงนะครับ ก็คือการทำยาเนาะนะครับ เห็นมีหลายคนถามมาเหมือนกันว่าพี่ครับ ไอ้พวกใบไม้พวกนี้มันหาจากไหนพวก red herb จะมี red herb blue herb นะครับ แล้วก็พวกสาหร่ายนะครับผมหาจากไหนเนาะนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องบอกว่า กระต่ายเนี่ย
จะขายเท่าไหร่ดีนะ
การเก็บ herb เนี่ยนะครับ จะต้องมี skill ก่อนนะครับ ก็คือ skill นี่นะครับ herb finder นะครับ ก็คืออยู่สายแม่ค้านะครับผม ต้องอัพถ้าขั้นแรกเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์โอกาสเก็บติดเนาะ ส่วนถ้าเป็นขั้นสองเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ success นะครับ สามารถเดินเก็บได้แต่ว่า จะอยู่ตาม map
ไง
บาง map เท่านั้นอันนี้ผมก็ไม่รู้ทุก map นะ
ตอนนี้มีคำขอให้ช่วยแกเยอะเลยล่ะ
แต่ผมจะยกตัวอย่างให้เช่น ผมจะเก็บตัว Blue Herb ใช่ไหม ผมไปด่านนี้ก็ได้นะครับ คือพวก Blue Herb อะส่วนใหญ่จะอยู่พวกด่านที่เป็น ห้าทับกว่าๆมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวผมลองดูนะ อย่างอันนี้ Water Templar นะครับ ถ้าสีฟ้านะ เท่า เท่าที่ผมจำได้นะครับ แต่ก็อาจจะมีด่านอื่นก็ใครรู้ก็สามารถมาเม้นกันได้นะ ผมรู้จำไม่หมดหรอกเนี่ย เห็นไหม อย่างเงี้ยครับ เห็นปะ herb อันนี้ herb สีฟ้านะครับ เดี๋ยวผมลองกดเก็บให้ดูนะ ไม่รู้ติดหรือเปล่า เนี่ย fail อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย fail นะครับ fail ผมก็ออก <laughs> โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ด่านมันอยู่ประมาณห้าทับกว่าๆเนี่ยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดแหละทุกคนนะ
อ้าว มาพอดี ช่วงนี้งานที่กิวเยอะเลยล่ะ
น่าจะอยู่แบบช่วงแบบแบบที่มันมีแบบมีดอกไม้พวกนี้ ไอ้ map พวกนี้ผมยังไม่ค่อยเจอนะครับ น่าจะอยู่ประมาณห้ากว่า ส่วนถ้าเป็น Red Herb Red Herb เนี่ยสีแดงรู้สึกจะอยู่เจ็ด เจ็ดกว่าๆรู้สึกด่านนี้ก็มีมั้ง เจ็ดกว่าๆอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมลองดูอันนี้สิ ต้องทุกคนต้องลองไปเดินหาดูอะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ประมาณนี้ครับแมป
ปล่อยงานเอกสารให้ฉันเอง ขอให้สนุกนะ
ดูซิมันจะมีหรือเปล่า นี่ไง เนี่ย Red Herb Red Herb ชึบ อ่ะ อย่างเงี้ยครับ พอมันถ้าเกิด success มันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยครับ Red Herb นะครับ อ่า เอาไปทำของได้เนาะ ใครว่างๆก็ลองหาด่านลองดูครับ แบบเดินๆเผื่ออาจจะเจออะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน นะฮะ สำหรับตัวตัว herb นะ ส่วนต่อไปคือ ตัวสาหร่ายนะครับ มันจะมีอยู่สามสีเนาะนะครับ
ไง ตอนนี้มีคำขอให้ช่วยแกเยอะเลยล่ะ
สาหร่ายทำยาจะมีอยู่สามสี ก็คือมันจะอยู่ด่านห้าทับ ตั้งแต่ห้าทับห้า ห้าทับห้าเนี่ยรู้สึกจะเป็นสาหร่ายเขียวนะครับ ไอ้ห้าทับห้าเนี่ยแค่เดิน เดินเข้า เดินเข้าเส้นก็ได้แล้วนะครับ ห้าทับห้า ส่วนห้าทับหกก็คือจบ จบด่านก็คือน่าจะได้สาหร่ายสีน้ำตาล ส่วนสาหร่ายสีฟ้าเนี่ยจะ drop จากบอส Coral Reef นะครับ เดี๋ยวผมลองดูตัว Sunken City นะ เดี๋ยวผมลองเดินให้จบด่านเฉยๆ อันนี้ไม่ตีอะไรเลยนะ จะเดินให้จบด่าน เฮ้ยทุกคน อันนี้ map สองมีตัวนี้ด้วย Blue Herb นะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตัวละครแป๊บนึงนะ เนี่ยครับ มันจะอยู่พวก map ทะเลเนี่ยแหละทุกคน ลองดู ดูซิน้องต่ายจะเก็บติดหรือเปล่า โอเค อันนี้พลิกติดนะครับ อ่า โอ้โห ติด cooldown
ไว้ใจควินได้เลย
เอาควินเดินแล้วกัน นี่ทุกคนถึงเส้นชัยแล้วครับ ปึ๊บ ใครมีตัวเดินไวๆก็ง่ายดีนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ แค่เดินถึงเส้นแล้วก็ได้แล้ว seaweed เห็นปะเนี่ย ได้ยงได้ยาอะไรด้วยนะครับ นี่คือสาหร่ายเขียวเนาะ ถ้าสาหร่ายน้ำตาล สาหร่ายน้ำตาลก็จะเป็นด่านที่ผมบอกอะห้าทับหกนะครับ ห้าทับห้าสาหร่ายเขียว
ทำอะไรดีล่ะ
ห้าทับหกสาหร่ายน้ำตาลนะครับ สาหร่ายฟ้าต้องเป็น Coral Reef บอสนะ ต้องไปตีบอสนะครับ บอสกิล เดี๋ยวผมลงตัวนี้ให้ดูแล้วกันเนาะนะครับ
ปล่อยงานเอกสาร
เรียบร้อยครับ นี่สาหร่าย seaweed yellow นะครับผมนะมาได้พวกอ่าพวกไอ้นี้ด้วยนะ หอยสัง พวก coral อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสาหร่ายนะครับ ส่วนสาหร่ายสีสีฟ้าเนี่ยต้องไปดี Coral Reef นะครับผมอ่าก็สรุปอีกทีนึงกระต่ายนะครับ จะเก็บ herb ต้องมี skill ก่อนของสายแม่ค้าเนาะแล้วก็ไปเก็บ herb แล้ว blue herb ก็ตามด่านห้าทับกว่าๆนี่แหละ ส่วนไอ้ red herb ก็ประมาณเจ็ดทับกว่าๆนะครับ ถ้ามีใครตรงไหนเสริมก็สามารถเสริมได้นะครับผม
ต่ายมาแล้วค่ะ
โอเค ต่อมาก็คือ พูดถึงยานะครับ ยาแล้วก็อาหารนะครับผม ยาแล้วก็อาหารที่มีน้องถามมาเนาะ เราพูดถึงยาก่อนแล้วกัน ยาปกติซื้อได้ที่หลินหลิน
สินค้าคุณภาพเยี่ยมจากแบงกาย เลือกชมไล่เลย
นะครับ โดยยาเนี่ยมันจะมีอยู่หลายประเภทเนาะนะครับ ยาทั่วไปเนี่ยที่ที่เราใช้กันเนี่ยก็คือพวกนี้นะครับ เป็น เอช พี Potion drop จากด่านก็มีมีโอกาสได้จากด่านด้วยนะครับ หรือซื้อเอาก็ได้นะครับ เอช พี เอ็ม พี แล้วก็ เอส พี เนาะนะครับ ยาในการใช้ในด่าน แต่ว่ามันจะติด cooldown ครับ cooldown กี่วิ น่าจะแล้วแต่ยาแต่ละชนิดอะนะครับ ส่วนต่อไปก็คือยาชุบนะครับ ยาชุบก็คือถ้าใครดูไลฟ์ที่ผมลงดันน้ำเนี่ย ใช้ชุบก็คือจะเป็นตัว Life Elixir อันนี้เนี่ยใช้จิวซื้อจะฟื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนถ้าเป็น Life แบบว่าใช้ G ซื้อเนี่ย จะคืน เอช พี แค่ร้อย ซึ่งโอกาสตายสูงถ้าฟื้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เอช พี แค่ร้อยนะครับ แต่ก็ซื้อได้นะครับ ยาต่อไปก็คือ เอ้ย วิธีใช้ก่อน วิธีใช้ก็คือไปดูในคลิปดันน้ำนะครับ ก็คือกดที่คนที่ตายอะ
อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย
ล็อกเป้าคนที่ตายแล้วก็กดใช้เลยนะครับ ต่อไปก็คือยาแองแองเจิลนะครับ กดใช้จะฟื้นทุกอย่างเต็ม
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
กลับมาเต็มอีกครั้ง อันนี้ก็ดีนะครับ ส่วนรีตัวนี้ Resilient Elixir อันนี้เป็นยาลบสถานะ โดน debuff อะไรมาลบได้หมด แล้วก็ ต้านอยู่ สามร้อย วินะครับ ประมาณ ห้า นาที นะครับ ดีเหมือนกันสำหรับ map ที่โดนแบบสถานะเยอะๆนะครับ ต่อไปก็คือ เอช พี Slave เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ Slave ดิ มันอ่านว่าอะไร South South Wave อ่ะ ประมาณนั้นแล้วกันนะทุกคน ไอ้พวกนี้เนี่ยสามารถกดได้เรื่อยๆครับ มันก็จะฟื้นทีอย่างเงี้ย ฟื้นทีละร้อย เอช พี เนาะ อันนี้ ห้าสิบ เอ็ม พี อันนี้ ยี่สิบ เอส พี ก็กดรัวๆได้นะครับ ดีเหมือนกันกันตายได้แบบเวลา ยาติด cooldown อะไรเงี้ย นะครับ ยาแองใช้ G ซื้อก็มีแต่บวกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ นะครับ เรื่องยาก็ประมาณนี้ ส่วนต่อไปเป็นเรื่องอาหารอ่า
แล้วมาใหม่นะจ๊ะ
หลายคนที่สงสัยมาว่าพี่ครับ อาหาร ทำอะไรยังไง นะครับ เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อาหารจะอยู่ที่ เมืองแสง map map ที่มีบอสกิลนะครับ ก็คือเดินมาเรื่อยๆ โอเคทุกคน พอมาถึงตรงนี้เนี่ย ให้เราไปทางซ้ายมือเนี่ยครับ จามอนนะครับ ในการทำอาหาร หลายคนที่
จะรับอะไรดี
ทำธุรกิจอาหารขายก็ดีนะทุกคน
วันนี้ของสดสดใหม่ๆทั้งนั้น
นี่ครับ มาดูที่จามอนนะ ทุกคน มันจะมีอาหารขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างเงี้ย มี food นะครับ food มีสามหน้าเนาะ มี drink มีสี่อัน แล้วก็มี dessert นะครับ ก็หลักๆอาหารเนี่ย ก็คือเราจะใช้ของพวกนี้ทำนะครับ อาจจะ drop จากด่านบ้าง นะครับ อย่างเงี้ยเกลือ หรือบางอันเป็น water ก็อาจจะสามารถ บางด่านก็มี หรือว่าซื้อ ซื้อจากร้านในนี้ได้นะครับ ไอ้ข้างๆ เดี๋ยวพาไปดูนะ อย่างเงี้ยใช้แป้ง ใช้น้ำตาลเนาะ อันนี้ทำซาลาเปา อันนี้ใช้เนื้อนะครับ แซนด์วิช อ่า ก็ drop จากด่านเนี่ยมา สตรอเบอรี่ ถั่ว แล้วก็ ซื้อเอาขนมปัง ขนมปังก็ใช้แป้งกับน้ำตาลเนาะ นะครับ หลักๆที่เขาทำขายกันจะเป็นแซนด์วิช เพราะอะไร เพราะว่าแซนด์วิชมันบวก สี่สิบ วิททุกคน สี่สิบ วิทนี่คือเลือดประมาณ สี่ร้อย นะครับ แซนด์วิชอันนี้จะเป็น สามสิบ วิทนะครับ อันนี้ ยี่สิบ แอด ยี่สิบ วิทบวกได้หมดนะครับผม สามสิบห้า แอด เนาะ นะครับ อันนี้ สี่สิบ แอด สี่สิบ ทอเนี่ย ก็คืออันไหน drop ตามด่านได้ก็ ก็หากันได้เลยนะครับ หรืออันไหนต้องซื้อต้อง craft ก็สามารถไปร้านข้างๆได้ อย่างพวกอย่างเงี้ย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ สี่สิบชา อย่างเงี้ย fish snack เนี่ยก็ได้จากมาโอป่ะ เอ้ยไม่ใช่มาโอ ไอชาบู เออ ได้จากชาบูนะครับ แล้วก็ vegetable oil เนี่ยรู้สึกจะด่าน ด่านฟักทองมั้ง หกทับสี่ นี่แค่นี้ก็สามารถ craft ได้ อันนี้ใช้แป้ง อันนี้แป้งรู้สึกจะด่านห้าทับห้าทับสามมั้งที่ ตีกับอาจารย์เต่านะครับ มีพริก มี chili นะครับ มี pepper อะไรพวกนี้นะครับ อาหารพวกนี้ได้หมด นี่รักษา เค โอ ได้เนาะ บวกทอบวกอิน บวกค่า luck อย่างเงี้ยครับ ดีหมดเลยทุกคน สามารถมา craft แล้วก็กินกันเองได้ นะครับ ก็จะมีหลากหลายชนิดเนาะเออ ได้หมดเลยทุกคน ใครอยากทำ โอ้อันนี้สี่สิบ luck อันนี้ใช้ของจากดันน้ำเนาะ เหล้าดันน้ำ เนื้อ แล้วก็ซอล นะครับ อ่า ถ้ามีของก็ เบคอนอย่างเงี้ย เบคอนที่ใช้ทำแซนด์วิชก็มา craft ตรงนี้ได้ นะครับ ใช้เนื้อกับเกลือสี่อันเนาะนะครับ ไม่มีอะไรนะทุกคน ที่จริงเนี่ย vegetable oil ก็ใช้ถั่ว chili oil ก็ใช้ใบก็ได้พวกนี้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับผม เครื่องดื่มก็มี แต่เครื่องดื่มก็ไม่ได้บวกอะไรเยอะเท่าไหร่ dessert ขนมหวานก็ไม่ค่อยเยอะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ถ้าจะอ้วน
แล้วเดี๋ยวของที่อันไหนที่แบบว่าจำเป็นก็อาจจะต้องมาซื้อที่นี่ครับ
ก็อ้วนปั๊บขอคาก็
อาโคล่านะครับผม
ชิมฟรีแล้วซื้อเยอะๆนะคะ
อะโคล่าตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมไม่ต้อง craft ก็ได้ มีขนมปังขาย มีซาลาเปาขาย มีน้ำ มีกาแฟ มีเบียร์นะครับ ส่วนผสมก็มีบ้างแบบช็อกโกแลต noodle อะไรเงี้ย ถ้าใครขี้เกียจไปหาเนาะ เนี่ยเห็นปะมีแป้ง มีครบเลย ชีส salt pepper sugar curry tomato mayo อะไรพวกนี้ครับ chili sauce ก็มี และราคาไม่แพงนะครับ
อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะ
สามารถ มาซื้อไปทำได้นะครับ อาหารก็ซื้อไปขายได้เนาะ นะครับ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจนะครับ ต่อไปที่ผมลืมพามาดูก็คือการสร้างกิลด์ออกกิลด์ใช่ไหม สร้างกิลด์ต้องมากดที่ตัวนี้ครับ ก็บอกไปแล้วแหละที่มา guild boss ก็คือกดตัวนี้ นะครับ ถ้าเรายังไม่มีกิลด์นะ เราก็สามารถมาสร้างกิลด์ได้ มันจะมีให้สร้างกิลด์ นะครับ หรือว่าเราอยากออกกิลด์เรากด leave guild ได้นะครับผม อ่า สามารถจริงๆ สามารถมาคลิกอะไร ในนี้ได้นะนะครับ ไอ้ตรง shop achievement อะไรพวกนี้ยังไม่มีเนาะนะครับ หลักๆก็คือสร้างกิลด์ก็มาสร้างที่นี่ ออกกิลด์ก็ออกที่นี่ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ อีกอันนึงที่จะพูดถึงนะครับก็คือ คืออะไรอ่ะ คือไอเทม อ่า ผมจะพูดถึงไอเทม drop ตาม dungeon นะครับผม คือผมก็ไปหารูปมาบ้างแหละ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูแล้วกันแบบคร่าวๆแล้วกันนะ ของดันชาบู นะครับ มีอยู่นะครับ มันก็จะ drop ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวมาดูไอเทมของดันชาบูแล้วกันนะครับ ก็เป็นเว็บ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมของเมื่อสิบปีที่แล้ว นะครับ คือบางอันมันหาภาพยากอ่ะ เพราะของบางอันมัน drop จากด่านเนี้ยเราก็ไม่ได้มีให้ดูทุกชิ้นเนาะนะครับ แต่นี่จะพามาดูเป็นตัวอย่างนะครับผม อ่า อย่างอันเนี้ย ส่วนใหญ่ดันน้ำแข็งหรือดันชาบูครับ จะ drop เป็นอาวุธน้ำแข็ง นะครับ โดย status หลักๆ จะเน้นไปที่พวกการดูด mana แล้วก็ พวกค่า int ค่า Tor นะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น ดาบมาอย่างเงี้ยนะครับ แอด สามสิบแปด int สิบเจ็ด Tor สิบเอ็ด นะครับ บวก เก้าเปอร์เซ็นต์ drain mana เนาะ นะครับ ขวานใบก็จะเป็นเนี่ย int สิบเจ็ด Tor สี่ นะครับ ส่วนใหญ่จะเน้น int สายเวทถูกใจมากนะผมอันเนี้ยกวินเนี่ยโอ้โห int ยี่สิบเจ็ด char หก tall สิบแปดเนี้ย ของวานก็ int ยี่สิบ char หก tall เก้าแมวก็ int สิบแปด tall หก luck หกนะครับ นี่ธนูกาไหม int ยี่สิบ char ห้า tall ห้า กระต่ายเป็น int ยี่สิบสอง char สี่ tall สี่อย่างเงี้ยครับ ตุ่นก็ int ยี่สิบสอง tall เจ็ดนะครับ ลิง int ยี่สิบห้า char หก tall สิบหกโอ้โหอย่างเยอะอะไอติมแกะครับผม int ยี่สิบสาม char สิบเอ็ด tall สิบสองโอ้โห โอ พี จัดนะครับ ของด้าจะเป็น int ยี่สิบ tall หกนะครับ ส่วนของค้างคาวคาถาก็ int ยี่สิบสอง char สิบห้า tall เก้าเนาะ ส่วนตัว accessory ที่ผมเห็นก็จะเป็นตัวไอ้นี่ครับเขาเรียกอะไรเป็นมงกุฎปะนะครับ All Stat สามเนาะ อันนี้ช่วยบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Drain Mana นะครับ ผมว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไอของปกติเราน่าจะดีกว่านะครับ Trinket อันนี้เป็นตัวประดับเนาะที่คนเห็นผมใช้เป็นปีก แต่มันจะมีของอ่าเฉพาะเพศชายครับ อันนี้ Frozen Wing จะเป็น Trinket เวล สี่สิบห้า เนาะ All อ่า Add in Char Tall สาม นะครับ การการ เอ็ม พี แซบได้ และจะมีตัวหน้ากากนะครับ เป็นของอ่าตัวละครผู้หญิงนะครับ ต่อไปเป็นเพชรหรือสัตว์เลี้ยงนะผมตัว Small Ice Penguin นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมีโอกาสทำให้เป้าหมายที่เพชรเนี่ยเล็งเอาไว้เนี่ยติดสถานะ slow นะครับผมแล้วก็ post action คือถ้าใส่ของครบ สาม ชิ้นก็คืออาวุธนะครับ หัวแล้วก็ประดับข้างหลังเนี่ย เมื่อกด alternate S เนี่ยจะเป็นการทำให้ตัวละครแข็งนะครับ สมมุติเรากด D เต้นอยู่แล้วกด alternate S มันก็จะแข็งแบบแข็งแข็งท่านั้นเลยอะนะครับผม อันนี้เป็นตาราง stat คร่าวๆนะครับ อืม อันนี้ตัวสวยส่วนหัวนะครับ อันนี้ก็เป็น trinket นะครับผม แยกหญิงแยกชายเนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ทุกคนส่วนดันน้ำเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะหาเจอไหมนะนะครับ ก็หลักๆมันก็จะมีพวกประดับดันน้ำอย่างอันเนี้ยนะครับ stat สาม int char tall luck แล้วก็อันนี้กัน เอช พี drain กันดูดเลือดได้นะครับ ส่วนหมวกของดันน้ำเนี่ยจะเป็นหมวกเขาเรียกว่าหมวกอะไรอะหมวกดูดเลือดนะครับ หมวกจะเป็นหมวกโพไซดอนเนี่ยครับ จะเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เอช พี drain เหมือนกัน ก็เหมาะสำหรับกิ้งก่านะครับ กิ้งก่าส่วนใหญ่เนี่ยผมว่านะ ธนูจุ๊บบวกด้วยหมวก เอช พี drain หรือว่าธนู เอช พี drain ก็ได้เนี่ย แทบจะฮิวเลือดเยอะเหมือนกันนะครับทุกคน อ่า ส่วนประดับหลังก็จะเป็น เอช พี drain immune นะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับจะเป็นตัวไอ้ Pirate ฉลามที่กัน เค โอ ให้เราเนาะ ถ้าใครดูไลฟ์วันก่อนเนี่ยจะเห็นแมวที่ลงด้วยกันนะครับ Darknet เนี่ยเขาใช้ตัว Pirate กัน เค โอ ด้วยนะครับทุกคน ลองไปย้อนดูได้นะ ส่วนสัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่ชาบูจะเป็นเพนกวิน ส่วนดันน้ำจะเป็นปูนะครับ ผมขี่ไม่ได้อะอาชีพไม่ตรงนะครับ จะเป็นดูอ่ะเนี่ยเนี่ยปืน อันนี้ปืนปืนดันน้ำนะทุกคน ปืนดันน้ำให้ดูก่อน stat จะเป็นอะไรไหม เอช พี Drain สอง นะครับ ส่วนใหญ่จะขึ้นกับการตีธรรมดาเนาะนะครับ ไอ้พวก stat พวกนี้จะเป็นการตีธรรมดานะครับ อย่างตุ่นผมเอาปืนชาบูไปยิงเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้ เอ็ม พี Drain มาได้นะครับ ถ้าเอาปืนโพไซดอนไปยิงก็จะได้เลือด ได้คืนเลือดหน่อยนะครับผม ส่วนมาโอ อ่า อันนี้มาโอยังยังไม่เจอเท่าไหร่นะครับ อาวุธมันจะเป็นติดติดเขาเรียกอะไรติดโรคระบาด ติด plague อะนะติด plague โรคระบาดนะครับ ส่วนสัตว์ขี่ก็ที่บอกไปมันจะเป็นคล้ายๆตัวหมามัมมี่ใหญ่ๆหน่อยนะครับผม ประมาณนี้ ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับสิ่งที่ควรรู้ใน สิบสอง หางนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะแนะนำแล้วกันนะครับ ให้รู้พอเป็นแนวทางในการเล่นเนาะนะครับ ส่วนอันอื่นที่แบบว่า เช่นการยัดรู การเจาะรูหรือว่าการเรฟอะไรแบบว่าอยากเห็นแบบชัดๆเนี่ย เอาไว้ถ้าเซิร์ฟเปิดจริงๆเดี๋ยวผมมีโอกาสได้ทำของอะ่ะ ผมรอทำทีเดียวแล้วอาจจะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้มันไม่ได้มีงบหรือว่าไม่มีของที่ต้องทำอะไรอย่างนี้นะครับ เอาไว้ถ้ามีโอกาสจะทำให้ดูแล้วกันเนาะนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ